อย่าเอากูไปเทียบกับใครได้ไหม กูเองก็รู้ว่ากูไม่เอาไหน กูก็มีแค่มึงที่เป็นกำลังใจก็ไม่ได้อยากให้ใครมาซ้ำเติมกู
Baby, take my hand. I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love.
ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยหนอคันแม่นเจ้าเธอได้มีคู่สอน งามงอนให้มาเป็นของอายซาแหลงมาไอายสิเฮ็ดสู่คืนนอน ตื่นมาละไอายสิจืนซ้ำเศร้า คนงามเอ้ยบ่มีแปะปันเปลี่ยนเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่น
Excuse me while I feel myself. Excuse me while I feel myself.
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จับปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวัง มันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้ใจช้ำ เธอเข้ามาแล้วก็ไป เธอช่างไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้ผม
อาจเป็นเพราะนิสัยของตนเอง ความปรารถนาของคนก็ต่างกัน หรือเป็นประชา
แก้มอายมันคือสีนุ่มเนาะได้กอดอายคือสีอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้
น้องก็ยังบ่มี คนคอยบอกฝันดีข่าวใส่กับ YouTube รับข่าวเฟซบุ๊กลงไปบัดดีเที่ยวไปขอพร ขอมาหลายที ขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อไรจะถึงคิวกู
ไม่มีรถหรูให้เธอนั่ง ไม่มีรถถังให้เธอขี่ อย่าเสียใจนะคนดี เดี๋ยวพี่ซื้อรถดีให้ขี่
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
Soy una perra en la cama, así que dale pom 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 pom. Pom, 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 choca todo eso con mi bom.
มีเมียแล้วกดรักนะ มีเมียแล้วกดรักนะ เดี๋ยวกูซัดหน้าให้ซะหรอก
ให้เธอเป็นชายหาดและฉันจะเป็นปูที่จะคอยเฝ้าดูเคียงคู่ทะเลที่แสน
สาวลาวขี้ดื้อใด๋ บ่าวไทยสิรับได้อยู่หวา เครียดก็เก่งอีก รับได้อยู่ติ
ไม่สวยหรอกค่ะ แต่คุยด้วยอะ ไม่มีเบื่อ หรือว่าอยู่ด้วยก็ไม่เบื่อนะคะ อะไรกันครับเนี่ย
มีแฟนเป็นอิสลามมีอะไรดีถามจริงผมก็ไม่ได้รู้ ถ้าคุณเปิดใจจริงๆงั้นข้อดีมีตั้งเยอะ ถ้าคุณมีภรรยาเป็นอิสลามผมที่ผู้ชายหลายคนอยากจะเล แต่เขาเก็บไว้ให้คุณเลแค่คนเดียวนะ ไม่ภูมิใจเหรอ หึ และก็ข้อดีอีกหลายอย่างเลย ไม่ลองก็ไม่รู้นะ
ไม่ชอบคนหล่อ ไม่ชอบคนรวย แต่ชอบคนช่วยกันสร้างอะค่ะ มาสร้างอนาคตด้วยกันไหมคะ เจ๊ไม่มีอะไรให้หรอกค่ะ มีแต่อนาคตนะคะ อนาคตดีๆอะสนใจไหม